ตอนนี้เราก็ถึงสวนสัตว์โบนันซ่ากันแล้วโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปทางเข้ากันนั่นเอง
ไปทางไหน ทางเข้าอยู่ตรงไหน
ทางเข้าอยู่นู่นเอาละครับ
นู้น
วันนี้เราก็อยู่
ถึงไหนละ
หน้าประตูแล้วนะครับ
ประตูทางเข้าละ
เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลย
ตรงนี้
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนสัตว์โบนันซ่าแล้ว
ฮะ
วันนี้เราก็จะไปให้อาหารสัตว์กันนั่นเอง แต่เรายังหายีราฟไม่เจอ
โอ้ยมันลิงลูก
ไปชู
เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นก่อน มันมีตัวคล้ายๆลิงตัวเล็กๆเดิน
ไม่อยาก
ไปเนาะ
อยู่ตรงนั้นที่
น้องเห็นไหมตัวอะไรน่ะ อุ๊ย มันฉี่ออกมาด้วย เฮ้ย เฮ้ยมันฉี่ใส่คนด้วย
ตัวอะไร ฉี่ดิ
ฉี่แล้วอะไรกันน่ะ
ฉี่ด้วย
อุ๊ย
ฉี่
มันไม่ออก
หา
ตัวอะไร
ตัวอะไร
เดี๋ยวดูไหม
ตัวอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ เห็นไหมมันดูของคนอ่ะอันตราย
หาลิงมาโมเสส ตัวอะไร นี่ไงชื่ออะไร
มันคือลิงมาโมเสสนั่นเอง
ลิงมาโมเสส
มาโมเสส แล้วตัวมันอยู่ไหน อากาศได้อยู่นะ อากาศโอเคอยู่ถอดแมสไหม
วันนี้เราก็จะพาไปดู
เสือเปล่า
เสือนั่นเองว้าว
ไป
ไป
ไปกัน
ว้าว
เสือพูม่า
อะไรอ่ะ
ชื่อมันอ่ะคือพูม่าอุ้ยยี่ห้อรองเท้าเลยเนี่ยพี่เก้าตัวนี้เลยนะเนี่ย
เสือพูม่าอยู่ในรองเท้าลูก
มี
อยู่ในรองเท้าพี่รู้จักไหม
เสือ
จริงๆไม่ได้อยู่ในกรงเนี่ยอยู่ในรองเท้า ไหนเสือ เห็นไหมพี่ก้าวเห็นไหม
โอเค เสือมันอยู่ในนั้นน่ะ
ใช่ มันตัวสวยเพียววิ่งเร็ว นั่นแหละ
มันวิ่งเร็วเฮ้ยสวัสดี
โอ้ยตัวใหญ่มาก
อ่ะ
ว่ามันอ้าปาก
โอ้มันอ้าปากฟ้าถ่ายตอนอ้าปากหน่อย เฮ้ยไม่ทันเมื่อกี้มันอ้าปาก
รอให้มันอ้าปากก่อน
ไลอะไรเนี่ย ไลออน
เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีไลออน
สวัสดี เฮ้ย
มันเป็นสัตว์ที่กินพืชหรือกินเนื้อ
เนื้อ
กินเนื้อนะใช่ไหมแสดงว่ามันกินเราไหมเนี่ย
กิน
กินนะ ตัวใหญ่ไหม โหตัวใหญ่มากเลย อันนี้คือมันมองไม่เห็นเราเหรอป๊าป๊า
มันต้องมีสัตว์
ไม่รู้ น่าจะเห็นนะ
กระจกมันมัว สายตามันไม่ดี
ทำไมตัวนั้นโดนขัง
สงสัยมันอันตรายไปใช่ไหมมันพังกระจกได้
เห็นไหมเห็นไหม
สงสัยมันพังกระจกได้
โดนขังเอาไว้อะตรงนี้
แม่ สงสัยมันจะพังกระจกได้ก็เลยขังเอาไว้ไม่ให้มันออกมาพังกระจกได้
ทำไมมันโดนขังอ่ะ
สงสัย
สงสารอ่ะ
เราสงสารมันไม่มี
ไป กันต่อ
ทำไมมันโดนขังเอาไว้เฮ้ยมันรักเรา
สิงโต
มันรักเราเหรอ
มันกลับมาหาเรา
นี่คือนกฟลามิงโก้
อืม
โอ้โห
หรือเขากำลังทำอะไรอ่ะ เขากำลังแต่งขนเขาเหรอ
อ่ะ
เขาก็แต่งตัว
โอ้แต่ละตัวแบบเหมือนจะแบบเตรียมตัวไปแสดงอะไรสักอย่างเลยเนาะพี่เนาะดู แต่งตัวแต่งตน โอ้โหดูข้างในเป็นสีชมพูสวยเลยอ่ะ
พี่ป๊าป๊าไปดูแม่แล้ว นั่น นั่นไงมันมาหลับดูท่าน
มันอยู่ในน้ำ นี้ เราก็เดินทางมาเหนื่อย
ตามมานะ
เราก็เลยจะแบบ ว่ามากินขนมรอสักพัก แม่เขาก็ ไป ฉี่
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
<laughs> ยังต้องไปในอีก
ยังจะต้องไปให้อาหารยีราฟอีก
อืมอันนี้เป็นไงพักผ่อน เติมพลังเหรอ
จมพลังความเผ็ด
<laughs> เป็นไงน้องเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย สนุกไหม สนุกไหมเนี่ย แล้วอมอะไรอยู่เนี่ย โอ้พูดไม่ได้อมอยู่ <laughs>
ตัดกลับมาที่พี่
อืม
พี่ก็เขียวอยู่
<laughs>
นั่นตัวอะไร
สิงโตลูกสิงโต
ไม่ใช่มาถึงตัวนู่น
นั่นมัน
ตัวไหน รูปปั้นนี่เหรอ กระต่าย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรงให้อาหารยีราฟนะเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารผักให้กับยีราฟก็ไปพักผ่อนก่อนบาย
อุ้ย
เก่งมากเก่ง เดินเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ